สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรไอติมกล้วยทำไว้กินกันง่ายๆนะครับพร้อมกับแนะนำเคล็ดลับง่ายๆไม่ให้สีไอติมของเราสีดำคล้ำมากจนเกินไปนะครับก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กล้วยที่ใช้วันนี้นะครับใช้เป็นกล้วยหอมวันนี้จะใช้อยู่ทั้งหมด4ลูกด้วยกันนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็นกล้วยชนิดอย่างอื่นก็ทำได้เช่นกันนะครับผม ในส่วนของนมนะครับพี่บิ๊กจะใช้เป็นนมเมจิกไขมัน 0% นะครับถ้าใครอยากจะไดเอทลดความอ้วนนะครับก็ใช้แค่กล้วยกับนมตัวนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาตวงนม 200 มิลลิลิตรครับ วันนี้พี่บิ๊กจะใช้สูตรปกตินะครับ ตามด้วยนมข้นจืดครับ 50 มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ 30 มิลลิลิตรครับผม จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย ในส่วนของขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะมาปอกกล้วยแล้วก็หั่นออกเป็นชิ้นนะครับในการปอกกล้วยพี่บิ๊กแนะนำให้ปอกทีละลูกนะครับ และเราก็ไม่ต้องปอกไว้นะครับผมกล้วยเมื่อเราปอกเปลือกแล้วเนี่ยเมื่อกล้วยโดนอากาศแล้วจะทำให้สีของกล้วยคล้ำมากเกินไปนะครับเวลาหั่นก็ไม่จำเป็นต้องหั่นเป็นแว่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมให้หั่นเป็นชิ้นประมาณพี่ได้เลยนะครับเพราะว่าบริเวณที่เราหั่นแบบนี้นะครับจะทำให้สีของกล้วยดำมากขึ้นนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เทนมที่เราชงไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะไล่อากาศออกจากภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นก็นำฝามาปิดได้เลย ต่อไปเราก็จะนำเข้าแช่ช่องฟรีซนะครับเป็นเวลา 5-6 ชั่วโมงหรือจนกว่าเนื้อนมแล้วก็เนื้อกล้วยของเราแข็งตัวดีนะครับผม เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเราก็นำออกมาได้เลยครับ จากนั้นก็เปิดฝาออกได้เลยครับ นำมีดหรือว่าส้อมนะครับมาจิ้มแซะๆให้กล้วยของเราแล้วก็นมที่เราแช่แข็งไว้นะครับเป็นชิ้นเล็กๆครับ จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถแบ่งปั่นออกเป็น2รอบก็ได้เช่นกันนะครับผมปั่นเพื่อให้เนื้อไอติมของเราเนื้อเนียนๆนะครับ เมื่อปั่นเรียบร้อยแล้วก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยครับ ปาดหน้าให้เนียนๆหน่อยนะครับ จากนั้นก็รีบนำฝามาปิดไว้และนำเข้าแช่ช่องฟรีซอีกรอบหนึ่งนะครับในการแช่รอบนี้แช่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้เลยนะครับเพื่อให้เนื้อไอติมของเราแข็งตัว เมื่อเวลาผ่านไปก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับผม เปิดฝาออกครับพักไว้ก่อนประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้เนื้อไอติมของเราตักง่ายๆนะครับผม เมื่อครบเวลาแล้วนะครับก็นำที่ตักไอติมมาตักไปกินได้เลยครับ ตักใส่จานแบบนี้เลย ตอนนี้นะครับกลิ่นของไอติมกล้วยของเราหอมมากๆเลยครับผม สีก็จะไม่ดำหรือว่าไม่คล้ำจนเกินไปนะครับ มาเรามาลองกินด้วยกันครับ รสชาติออกมาหอมกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ เนื้อของไอติมกล้วยก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งบ้างนะครับผม แต่โดยรวมสูตรนี้ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากไดเอทก็สามารถใช้แค่กล้วยแล้วก็นมไขมันต่ำได้เลยนะครับ ชอบรสชาติไหนสามารถบวกรสได้ตามใจชอบเลยนะครับผม สุดท้ายนี้พี่บิ๊กก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ เพื่อที่รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ